สวัสดีค่ะก็กลับช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะช่องของคนทำเค้กไม่ใช้เตาอบกันค่ะวันนี้นะคะเอาถึงสามสูตรด้วยกันนะคะสำหรับสูตรคัพเค้กไม่ใช้เตาอบค่ะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ก่อนค่ะ
ต้องวอร์มนะคะในส่วนของ หม้อไว้ก่อนนะคะก็ใส่อย่างนี้นะเดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะเราเอาไปตั้งไฟนะคะเราจะใช้ไฟกลางกันนะคะนี้เรามาเตรียมในส่วนของไข่แดงก่อนนะคะเราจะตีไข่แดงนะคะสองฟอง กับน้ำตาลทรายนะคะ ให้เข้ากันจนฟูนะคะ ให้เราใส่นมค่ะนมสดนะคะ รสจืดนะคะเท่านั้นนั้นนะคะให้ใส่น้ำมันค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะนะคะให้ร่อนแป้งค่ะ และพักส่วนนี้ไว้นะคะอย่าให้มันเป็นเม็ดนะห้ามเป็นเม็ดเลยนะคะเราจะใช้มะนาวก่อนนะคะตีนะคะ อันนี้ไข่ขาวนะคะไข่ขาวจำนวนสอง แล้วนะคะและทีนี้เราก็จะตัดนะคะด้วยสปีดต่ำนะคะเพื่อตีตัดฟองนะคะจะได้มีฟองอากาศในเนื้อเค้กน้อยที่สุดและจะทำให้เค้กไม่แน่นค่ะ เราได้ลักษณะสองถ้วยอย่างนี้นะคะเราจะแบ่งนะคะโดยแบ่งไข่ขาวนะคะสามครั้งค่ะใส่ผสมกับส่วนผสมของไข่แดงวนไปในทางทางเดียวกันนะคะ ผสมนะคะให้จนเป็นเนื้อเดียวกันหมดนะคะอย่ามีส่วนของไข่ขาวเลยนะคะ
ทีนี้นะคะเราเตรียมพิมพ์ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เราจะใส่ประมาณสามส่วนสี่ถ้วยนะคะ เพื่อที่มันจะพอดีเวลาเราออกมาเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะเพื่อนก็จะเห็นนะคะประมาณนี้
ค่ะทีนี้เราจะได้แบบนี้ใช่ไหมคะเราเคาะค่ะไล่อากาศนิดนึงนะคะเคาะทุกอันเลยเนาะ
ก็เดี๋ยวเราจะใส่นะคะในส่วนของ นี่ลงไปนะคะ ในตอนแรกนะคะให้เราใส่ไปกลางนะคะประมาณห้านาทีนะคะ หม้อค่อนข้างใหญ่นะคะค่ะทีนี้นะคะเราก็มาเปิดกันครบเวลาแล้วนะคะ ดึงลงไปเลยค่ะปุ๊บ ไม่มีอะไรติดมาแล้วแสดงว่าสุกแล้วนะคะ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นนะคะแล้วเรามาแต่งหน้ากันค่ะอีนะคะตี นะคะ ประดับประดาด้วยสตรอเบอรี่ค่ะก็คลิปนี้นะคะก็จากลาไปด้วยนะคะเค้กนะคะคัพเค้กนะคะผลไม้สดกันนะคะแบบง่ายๆนะคะโดยที่เราจะต้องแยกไข่ขาวและไข่แดงออกจากกันค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะให้ไข่ไข่แดงนะคะกับน้ำตาลค่ะตีให้เข้ากันนะคะค่อยๆใส่นะคะตีน้ำตาลกับไข่แดงนะคะให้ไข่แดงเปลี่ยนสีนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราใช้แป้งนะคะ เศษสองส่วนสามถ้วยตวงนะคะร่อนลงไปค่ะ ค่ะตามด้วยนะคะผงฟูค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ร่นผงโกโก้นะคะ ตะกร้อคนต่อค่ะก็คนทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยนะคะ ใช้ตะกร้อมือคนนะคะทุกอย่างให้เข้ากันหมดเลยนะคะ ค่ะเราก็จะใส่น้ำนะคะเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เข้ากันนะคะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะ เอาละค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะใส่น้ำมัน ค่ะเราก็จะใส่น้ำมันพืชนะคะเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงนะคะเข้าไปค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ อย่าให้เป็นก้อนนะให้เป็นเนื้อเนียนเดียวกันเลยนะคะ เคาะนิดนึงนะคะตะล่อมเสร็จแล้วก็เคาะนิดนึง ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ใส่กลิ่นวานิลาค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะเดี๋ยวเราไปจัดเตรียมในส่วนของไข่ขาวกันต่อนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เราตีด้วยสปีดต่ำเป็นฟองหยาบๆก่อนค่ะ จากนั้นนะคะบีบน้ำมะนาวลงไปนิดนึงนะคะ ค่ะแล้วก็เช็คนะคะเห็นไหมคะมันจะตั้งยอดลักษณะอย่างนี้อ่อนแล้วนะคะเราก็ตีสปีดต่ำค่ะ รวมไข่ขาวกับไข่แดงด้วยกันนะคะโดยที่จะแยกเป็นสามครั้งนะคะ เอาละค่ะค่อยๆค่อยๆตะล่อมนะคะให้เข้ากันค่ะ ค่ะเป็นเนื้อเดียวกันในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราเตรียมหยอดลงพิมพ์กันค่ะหลังจากที่เสร็จทุกอย่างนะคะเราก็เตรียมหยอดลงพิมพ์กันนะคะ โดยที่เราอย่าหยอดเยอะนะให้เหลือพื้นที่นิดนึงนะคะเพื่อไว้แต่งหน้าเค้กนะคะก็พูดง่ายๆหยอดประมาณสองส่วนสามของพิมพ์นะคะ ค่ะเราก็มา ใส่หม้อกันนะคะก็จะเห็นว่าอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งเราก็จะใส่หม้ออยู่ประมาณถึงสิบห้านาทีนะคะใช้ไฟต่ำสุดเลยนะคะสิบนาทีเรามาเช็คครั้งหนึ่งนะคะว่ามันสุกหรือยังนะค่ะทีนี้สิบนาทีผ่านไปนะคะแอดมินก็จะลองเช็คนะคะโดยที่เราจะใช้ไม้เล็กๆนะคะหรือนะคะเพื่อนๆมีไม้จิ้มฟันก็ได้นะรูมันจะเล็กลงนะคะแล้วจิ้มนะ โอ้โหยังไม่สุกเลยนะคะเราจะอบไปอีกสิบนาทีนะคะดู ค่ะสิบอีกสิบนาทีผ่านไปนะคะโดยประมาณตอนนี้ยี่สิบนาทีแล้วเนาะเราก็ จัดการนะคะเมื่อกี้ดันใช้เอาอันเล็กๆดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่เป็นรูแบบใหญ่ๆนะคะอันนี้คือสุกแล้วนะคะทีนี้นะคะเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะให้เราปิดไฟค่ะและตั้งทิ้งไว้นะคะเดี๋ยวเรารอให้มันเย็นนะคะและเราก็จะ แต่งวิปปิ้งครีม ค่ะเราก็จะโรยนะคะในส่วนช็อกโกแลตกันนะคะ ต้องมีที่รองอย่างนี้นะ และที่สำคัญเลยค่ะฝาปิดฝาปิดจะต้องไม่มีรอยรอยอย่างนี้เลยคือต้องหาอะไรมาปิดอย่างนี้ให้สนิทนะคะและต้องอุ่นนะคะหม้อเนี่ยให้ร้อนก่อนนะคะเพราะว่าไฟเนี่ยมันจะทำงานจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะคะซึ่งทีนี้ถ้าเกิดเราปิดไว้อย่างนี้ฝาด้านบนมันจะร้อนความร้อนมันก็จะทั่วถึงนะคะซึ่งก่อนทำเค้กทุกครั้งแนะนำเลยนะคะอาจจะยาวหน่อยนะคลิปนี้ทุกครั้งเลยคือต้องอุ่นหม้อนะคะด้วยอุณหภูมิที่ต่ำนะคะด้วยไฟต่ำใช้ไฟต่ำมันจะไม่ไหม้หลายคนถามว่าไหม้ไหมส่วนหม้ออันนี้ทำไมถึงเลือกใช้อ่ะตอบเลยหม้อนี้ที่เลือกใช้นะคะหนึ่งมันมีขนาดใหญ่และลึก นะคะก็เลยใช้แล้วก็ใช้ติดนะคะเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันนะคะสำหรับอันนี้นะ ค่ะทีนี้เราก็จะเปิดไฟต่ำเลยนะคะไฟต่ำสุดเลยนะไว้อุ่นหม้อนะคะ เพื่อที่จะทำเค้กปิดไว้อย่างนี้เลยนะคะระหว่างนั้นเราไปทำเค้กกันค่ะ นี้เรามาดูขั้นตอนการทำกันนะคะเริ่มแรกเลยนะคะให้เราตีนะคะโดยที่เราต้องแยกไข่ขาวกับไข่แดงนะทีนี้นะคะวิธีการนะคะเราตีไข่แดงนะจ๊ะกับน้ำตาลทรายที่เตรียมไว้ค่อยๆใส่นะ ตีนะคะให้มันขึ้น ให้มันข้น อันนี้ทำแค่สองฟองนะไข่น้อยนะคะ ทำให้เพื่อนๆเห็นกันนะ นี่นะคะ ก็จะตีอย่างนี้นะคะ พอเราได้เนื้อเนียนประมาณนี้แล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะต้องใส่ในส่วนของ น้ำนะคะแล้วก็น้ำมันนะคะลงไปค่ะ ใส่ในน้ำก่อนนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ คนในทางเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะใส่ในส่วนน้ำมันค่ะ ในทางเดียวกันนะคะ กลิ่นวานิลานิดเดียวนะคะ คนพอเข้ากันนะคะและเดี๋ยวเราจะร่อนแป้งกันนะคะอันนี้เราทำน้อยนะ เดี๋ยวเราร่อนแป้งกันค่ะค่ะ ร่อนแป้งเค้กนะคะ ลงไปนะคะให้หมดนะคะ ด้วยนะคะผงฟูค่ะ ร่อนลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราคนไปทางเดียวกันนะคะ คนด้วยความเร็วสูงนะค่ะหลังจากนั้นนะคะตีไข่ขาวนะคะพอขึ้นฟองหยาบ มะนาวนะคะหนึ่งส่วนแปดช้อนชาค่ะ และตีนะคะด้วยความเร็วสูงปะ ตีด้วยความเร็วสูงประมาณหนึ่งนาทีนะคะหลังจากนั้นสลับใส่น้ำตาลไปค่ะให้น้ำตาลนะคะแบ่งน้ำตาลเป็นสามรอบค่ะตีด้วยความเร็วสูงจนตั้งยอดค่ะ นี่นะคะตั้งยอดเนี่ยประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราตีด้วยสปีดต่ำก่อน ตัดอากาศออกนะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราเอาไปผสมกันค่ะจากนั้นนะคะเราเอามาตะล่อมค่ะ โดยทางเดียวกันนะ แบ่งนะคะไข่ขาวเป็นสามรอบ ตะล่อมไปทางเดียวกันเลยนะคะ ต้องมีอะไรนะ นะคะก็ เป็นถ้วยลักษณะอย่างนี้นะคะให้ใส่ประมาณสามส่วนสี่ถ้วยนะคะ อย่าใส่ล้นนะ
เอาละค่ะทีนี้เราจะไล่เคาะนะคะเคาะในลักษณะอย่างนี้นะคะเคาะไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะได้แค่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าไข่นี้เป็นไข่เบอร์เบอร์เล็กสุดนะคะเบอร์สี่ เราก็จะได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะเจ็ดถ้วยนะคะเราก็ใส่มะละกอเชื่อม
ค่ะเราจะตั้งลงบนนะ บนหม้อเลยนะคะซึ่งหม้อนี้ต้องวัดความลึกหน่อยนึงนะถ้าเพื่อนๆมีหม้อที่ตื้นกว่าที่ลึกกว่านี้จะดีกว่ามากเลยนะ หลังจากนั้นนะคะเราจะตั้งเวลาไปนะคะโดยประมาณนะคะสิบนาทีค่ะแล้วมาเช็คอีกครั้งหนึ่งนะด้วยไฟต่ำค่ะ เนื่องจากหม้อมัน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 เขาเรียกอะไรนะมันตื้นมากเห็นไหม ที่ชอบไม่ชอบไม่ค่อยชอบเดี๋ยวเราจะเปิดดูกันนะเห็นไหมคะอุณหภูมิอะไรทุกอย่างจะพอดีหมดนะ นี่ค่ะ เอาละค่ะเราจะใช้ไฟต่ำต้องเช็คนะคะไม่ติดนี่เท่านั้นนะคะก็จะใช้ได้นะแล้วทีนี้นะคะถ้าเป็นหม้ออลูมิเนียมการกระจายความร้อนจะดีกว่าหม้อสแตนเลสนะดูเห็นไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูความนิ่มกันทีนี้นะคะเราก็จะมาดูกันนะคะว่ามันจะสวยขนาดไหนนะคะนิ่มมากๆเลยนะคะก็เป็นเมนูนะคะไม่ว่าจะเป็นหม้ออย่างไรก็ทำได้นะคะแต่เน้นนะว่าถ้าหม้อลึกจะดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมแกงขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิป